สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาให้ข้อมูลนะครับในฐานะที่ สวทชนะครับเป็นคณะทำงานที่ช่วย บี โอ ไอ ในการพิจารณาโครงการยกระดับอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะตัวมาตรการที่เป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับเราวันนี้นะครับเราจะได้ทราบว่าเกณฑ์ในการพิจารณาเป็นอย่างไรนะครับเราได้รับคำถามมากมายนะครับจากทางผู้ประกอบการที่ยื่นคำขอ บี โอ ไอ มาตรการครับจึงอยากที่จะมานำเสนอข้อมูลครับให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูภาพรวมของมาตรการยกระดับอุตสาหกรรมก่อนนะครับในตัวมาตรการนี้นะครับที่ บี โอ ไอ ออกมาเนี่ยมี ห้า มาตรการย่อยอยู่ภายใต้ประกาศนะครับ แล้วของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้า มาตรการย่อยนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าที่วงกลมสีแดงเอาไว้นะครับก็คือตัวที่ข้อสามนะครับคือการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพของโรงงาน ในปัจจุบันให้ไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งตัวมาตรการนี้นะครับได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีสูงสุดนะครับก็คือได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สาม ปีในวงเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะครับน่าสนใจใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอย่างไรแล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับให้ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็มีคำถามสอบถามมาที่สวทชได้แล้วก็ยื่นมานะครับยื่นมาในโครงการ ส่งเสริมอันนี้นะครับท่านได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดจริงๆนะครับ ในเรื่องนี้นะครับท่านสามารถหาข้อมูลศึกษาข้อมูลได้จากประกาศนะครับฉบับที่ สิบห้าทับสองห้าหกห้า นะครับเรื่องมาตรการยกระดับอุตสาหกรรมภายในประกาศนี้จะมีดีเทลของหลายๆมาตรการนะครับในวันนี้เราขอเจาะลึกนะครับในการยกระดับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับที่มีเงื่อนไขว่าแผนการลงทุนของท่านนะครับ ต้องได้รับความเห็นชอบจากสวทช และท่านต้องดำเนินการตามแผนที่ได้รับอนุมัติโดยความพิเศษของมาตรการนี้นะครับก็คือว่าต้องมีการลงทุนในสามด้านนี้นะครับผมขอเก็บไว้ก่อนสามด้านนี้มีอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็เราจะนับมูลค่าเงินลงทุนเฉพาะเงินที่ท่านลงทุนในสามด้านดังกล่าว แล้วก็สิทธิประโยชน์นี้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับก็คือว่าท่านได้รับยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรนะครับแล้วก็ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นเวลาสามปีในสัดส่วนร้อยละร้อยของเงินลงทุนโดยที่ไม่นับเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือทุนหมุนเวียนนะครับซึ่งอันนี้เป็น เงื่อนไขปกตินะครับที่เราจะไม่นับค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะครับ ในส่วนของระยะเวลานะครับท่านสามารถที่จะนับเวลาจากวันที่มีรายได้หลังได้รับบัตรส่งเสริมแล้วก็ท่านจะต้องดำเนินการ ลงทุนต่างๆนะครับให้แล้วเสร็จภายในสามปีหลังจากวันที่ออกบัตรส่งเสริมอันนี้เป็นเงื่อนไข general นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางทางผมเนี่ยจะมาอธิบาย ในส่วนของเงื่อนไขเชิงเทคนิคนะครับที่ท่านจะต้องผ่านด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับติดตามต่อเลยนะครับก็จากที่ประกาศเมื่อสักครู่นี้นะครับทางสวทชนะครับก็รับลูกนะครับโดยการที่มาทำคณะทำงานจัดตั้งคณะทำงานนี้ขึ้นมาเพื่อช่วย บี โอ ไอ ในการที่จะกำหนดแนวทางหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขในการพิจารณาโครงการ สี่จุดศูนย์ นี้นะครับแล้วก็รวมถึงการทำ report นะครับให้กับทาง บี โอ ไอ ให้รับทราบว่า คำขอนี้จากผู้ประกอบการรายนี้นะครับเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะครับซึ่งในทีมงานของเราก็จะมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการในช่วงระหว่างการยื่นคำขอเนี่ยอาจจะมีการติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่เราจะแน่ใจได้ว่านะครับหลังจากที่ท่านปรับปรุงลงทุนแล้วเนี่ยท่านจะไปสู่ สี่จุดศูนย์ ได้นะครับโดยที่ในคณะทำงานนี้นะครับก็จะมีทั้งผู้เชี่ยวชาญภายในสวทช.แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันช่วยงานกันเป็นคณะทำงานนะครับ ซึ่งกระบวนการพิจารณานะครับก็ขออธิบายแบบไม่ลงรายละเอียดนะครับก็คือว่าจากตอนที่บริษัทนะครับสนใจยื่นคำขอนะครับมาที่ บี โอ ไอ บี โอ ไอ ช่วยดูนะครับว่ากิจการของท่านเข้าข่ายการส่งเสริมนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆครบถ้วนนะครับก็จะส่งใบสมัครของท่านเนี่ยมาที่สวทช สวทช ก็จะนัดประชุมคณะทำงานนะครับทีมเลขาเตรียมข้อมูลสัมภาษณ์ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อมูลถูกต้องนะครับนัดคณะทำงานพิจารณานะครับเมื่อคณะทำงานพิจารณาอนุมัติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับเราก็จะส่งผลนะครับไปที่ บี โอ ไอ แล้ว บี โอ ไอ นะครับก็จะแจ้งผลการพิจารณาให้กับท่านทราบนะครับแล้วก็เมื่อท่านผ่านได้รับการส่งเสริมนะครับท่านก็จะดำเนินการลงทุนนะครับหลังจากที่ลงทุนเสร็จสิ้นเนี่ย มาที่ step ที่เจ็ดนะครับก็คือว่าในในสไลด์ข้อเจ็ดนะครับก็คือท่านจะแจ้งกลับมาที่สวทช.ว่าท่านจะ การลงทุนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยทางสวทช.ก็จะมีคณะทำงานนะครับมี ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปประเมินนะครับใช้ Index นะครับเข้าไปประเมินว่าท่านเนี่ย ผ่านนะครับตามเกณฑ์ที่เราอนุมัติตั้งแต่ตอนต้นและหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เอา report ที่เราให้ท่านเนี่ย แนบไปนะครับกับตอนที่เป็นการทำตรวจเปิดดำเนินการของ บี โอ ไอ อันนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดของขั้นตอนในการทำการพิจารณามาตรการ สี่จุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมขอเจาะลึกในกรอบสีแดงนะครับว่าคณะทำงานของเราเนี่ยมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคำขออย่างไรนะครับ จากที่อธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวมาตรการ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเราอ้างอิงกับตัวที่เป็น Index ที่เรียกว่า Thailand ไอ โฟร์ Index นะครับจึงขออนุญาตนำตัวภาพนะครับของ Index ตัวนี้มาให้ท่านทราบนะครับ ตัว Index ตัวนี้นะครับจะตอบคำถามของท่านว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คืออะไรนะครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับตัว Index ตัวนี้ได้ รวบรวมนะครับทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับองค์กรสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ มาครบนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด มิติย่อยนะครับครอบคลุมมิติทางด้านเทคโนโลยี Operation Data Transaction ในองค์กรนะครับ Market Customer นะครับ ของ ของบริษัทของท่านนะครับรวมถึงเรื่องของกลยุทธ์และการจัดการองค์กรนะครับแล้วก็เรื่องของบุคลากรในหน่วยงานของท่านนะครับว่าเป็น สี่จุดศูนย์ หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ย index ตัวนี้นะครับก็ยังแบ่งออกเป็นนะครับในแต่ละมิติย่อยเนี่ยเราแบ่งออกเป็นขั้นๆนะครับเป็นระดับนะครับระดับคะแนนนะครับที่ระดับที่หนึ่งหรือว่า band ที่หนึ่งเนี่ยเทียบเท่ากับอุตสาหกรรม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ระดับที่สองเทียบเท่ากับอุตสาหกรรม สองจุดศูนย์ สาม สี่เนี่ยเท่ากับ สามจุดศูนย์ แล้วก็ระดับคะแนน ห้า หกเนี่ยเทียบเท่ากับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับดังนั้นเนี่ยที่เราบอกว่ามีการประเมินนะครับมีการให้คะแนนเราใช้ตัว Index ตัวนี้แหละครับเป็นการ ประเมินคำขอของท่านแล้วก็ให้คะแนนตามมิติต่างๆที่ท่าน การลงทุนที่ท่านยื่นเข้ามานะครับ ทีนี้ สิ่งที่อยากให้ผู้สนใจนะครับศึกษาเพิ่มเติมคือว่าท่านสามารถดาวน์โหลด White Paper ตัวนี้นะครับแล้วก็ เข้ามาศึกษาได้นะครับว่าในแต่ละมิติเนี่ยมี คำนิยามมีคำอธิบายว่าอย่างไร ระดับที่หนึ่งหรือว่าแบรนด์ที่หนึ่งเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยท่านสามารถเช็ค คะแนนตัวเองได้เบื้องต้นเลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นโรงงานของเรานะครับในมิตินี้เราจะได้อยู่ที่ระดับคะแนนเท่าไหร่ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการ เช็คเบื้องต้นนะครับว่าเราเหมาะสมกับมาตรการตัวนี้หรือไม่นะครับ มาถึง หัวข้อที่สำคัญนะครับก็คือเกณฑ์เกณฑ์ที่ทางคณะทำงานของสวทชเนี่ยจะใช้ในการอนุมัติโครงการการลงทุนนะครับก็คือ มีสองเรื่องนะครับใหญ่ๆนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเราจะดูแผนการลงทุนของท่าน ว่าครบด้านต่างๆตามที่กำหนดหรือไม่นะครับด้านที่หนึ่งนะครับประกอบไปด้วยการนำเอาระบบอัตโนมัติแล้วก็การเชื่อมโยงอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะครับภายในโรงงานของท่านเนี่ยนะครับว่ามีการ ดำเนินการในส่วนนี้หรือไม่นะครับด้านที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับมาทำให้เกิดความ smart นะครับมีการใช้ตรงนี้หรือไม่ด้านที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับมาใช้ในการบริหารจัดการองค์กรเดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่ผู้ประกอบการสงสัยมากที่สุดเลยนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันมันต้องลงทุนแบบไหนนะครับ ท่านเห็นในสไลด์หน้านี้นะครับท่านจะเห็นว่าในตัว wording เนี่ยมีเขียนว่าจะต้องมีการลงทุนในด้านที่หนึ่งวงเล็บทุกกรณีและด้านที่สองหรือสามด้านใดด้านหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายเป็นภาษาง่ายๆนะครับก็คือว่ามาตรการตัวนี้จะ ขออนุญาตใช้คำว่าบังคับนะครับเอ่อจะบังคับให้ท่านนะครับทำด้านที่หนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องทำด้านที่หนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนด้านที่สองเนี่ยก็ต้องทำด้านที่สองกับสามเนี่ยต้องทำแต่ว่าเลือกนะครับว่าท่านจะเอา tick box เนี่ยครับ ไปยังข้อ สาม สี่ ห้า หก นะครับได้นะครับคือจากจากข้อ สาม ถึงข้อ หกเนี่ยท่านเลือกติ๊กมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งด้านนะครับส่วน ด้านบนที่เป็นด้านที่หนึ่งนะครับก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยท่านก็เลือกนะครับว่าท่านจะลงทุนหนึ่งหรือสองนะครับดังนั้นเนี่ยหน่วยที่น้อยที่สุดก็คือมีการติ๊กสองกล่องนะครับคือกล่องที่อยู่ที่ด้านที่หนึ่งเนี่ยติ๊กหนึ่งกล่องแล้วก็ตั้งแต่ด้านที่สองนะครับในข้อสาม สี่ ห้า หกลงมานะครับก็คือติ๊กอีกหนึ่งกล่องอันนี้ก็คือ เป็นการลงทุนที่ต่ำที่สุดนะครับที่ที่ท่านจะได้มาตรการนี้ส่วนในแบบประกอบนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีข้อเจ็ดอยู่นะครับซึ่งในในการพิจารณาของคณะทำงานเนี่ยเราขอตัดข้อเจ็ดออกนะครับก็คือว่าในการลงทุนมิติที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ตลาดและผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่ขอนำมิตินี้มาพิจารณาคะแนนนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเลยก็จะมีทั้งหมดนะครับ สิบสองมิตินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอาจจะข้ามไปนิดนึงว่าสิบสองมิติคืออะไรขอให้ดูสไลด์หน้านี้นะครับในแต่ละข้อเนี่ยเช่นข้อหนึ่งเนี่ยในวงเล็บด้านล่างเนี่ยเขียนว่าประกอบด้วยคำว่าประกอบด้วยนั้นเนี่ยเราบอกว่าในเรื่องนี้ในหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยครับมันเกี่ยวข้องกับมิติอะไรใน Index ที่ผมเพิ่งอธิบายเมื่อสักครู่จะเห็นว่าในในส่วนที่เป็นกระบวนการผลิตนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราพิจารณามิติที่เป็น production automation production network แล้วก็ smart production นะครับจะเห็นว่ามีมีแต่คำว่า production เนี่ยเราหมายถึงสายการผลิตนะครับว่าสายการผลิตของคุณเนี่ยมี เป็นระบบอัตโนมัติมากน้อยแค่ไหนนะครับที่เรียกว่า production automation และสายการผลิตของคุณเนี่ยเชื่อมต่อ นะครับเชื่อมต่อ network นะครับสามารถส่งข้อมูลได้ไหมเนี่ยครับเราเรียกว่า production network แล้วก็ smart production หมายถึงว่าคุณได้นำเอาข้อมูลนะครับที่เก็บมานะครับจากเครื่องจักรเนี่ยเอามาทำให้เกิด smart production แจ้งเตือนได้ไหมคาดการณ์ความผิดปกติในสายการผลิตได้ไหมอันนี้เนี่ยคือข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองเนี่ยเราดูที่ระบบ facility facility หมายถึงสาธารณูปโภคนะครับของโรงงานว่ามีความเป็นอัตโนมัติมากน้อยแค่ไหนเชื่อมต่อไหมและนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ไหมนะครับอันนี้ก็คือ ในหัวข้อที่สองในหัวข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องของระบบสารสนเทศหรือ อี อาร์ พี ในบริษัทนะครับก็จะประกอบไปด้วย Enterprise นะครับ Automation Network แล้วก็ Smart Enterprise นะครับอันนี้เนี่ยเราหมายถึงที่บริษัทของคุณนะครับมีการใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการทางด้านธุรการหรือเปล่านะครับมันสามารถทำงานได้เป็นอัตโนมัติหรือเปล่านะครับอันนี้ในส่วนของ Enterprise Automation และมันเชื่อมต่อระหว่างแผนกกันไหมนะครับก็คือ Enterprise Network และมันสามารถที่จะมีความฉลาดไหมก็คือมันแจ้งเตือนสิ่งที่ผิดปกติในระบบได้ไหมนะครับอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า Smart Enterprise นะครับ ในส่วนข้อสี่นะครับก็คือการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ของทุกส่วนในองค์กรนะครับเราหมายถึง internal integration นะครับก็คือว่าข้อมูลจาก สายการผลิตเนี่ยสามารถที่จะส่งขึ้นมาที่ฝั่งธุรการได้ไหมนะครับอันนี้นะครับคือข้อสี่ส่วนข้อห้าเนี่ย เราดูความเชื่อมโยงของ supply chain นะครับว่าคุณสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับกับหน่วยงานหรือว่า supplier หรือ customer ได้ไหมนะครับเชื่อม อี อาร์ พี กันได้ไหมเป็นต้น ข้อหกนะครับเราดูกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ ว่ามันมีการจัดการโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นดิจิทัลหรือเปล่า ตั้งแต่เรื่องของการออกแบบ ผลิตภัณฑ์นะครับไปจนถึงเรื่องของการยุติการผลิตนะครับ อันนี้เนี่ยคือมิติต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณา ดังนั้นเมื่อนับจำนวนมิติต่างๆแล้วเนี่ยครบคือ สิบสอง มิตินะครับ ในสไลด์หน้านี้คือมี สิบสอง มิติ เราเอาคะแนนของแต่ละมิติมาบวกกัน แล้วหาร สิบสอง นะครับ ได้ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้ามากกว่า สามจุดหก นะครับ หลังลงทุนแล้วเนี่ย โรงงานของเรานะครับ ได้ค่าเฉลี่ยมากกว่า สามจุดหก นะครับ แปลว่าคำขอนี้จะผ่านการพิจารณานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ที่เรามีหลักๆเลยคือ สอง หลักเกณฑ์นี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันว่าแล้วอะไรล่ะจะเป็นตัวช่วยนะครับตะกี้ที่ผมให้ทุกท่านไปอ่าน white paper ท่านอาจจะบอกว่ามันมันยากสำหรับท่านนะครับ ทางสวทชเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้ท่านนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแตกฉานในเล่ม white paper นั้น แต่ท่านกรอกข้อมูลของโรงงานของท่านลงไป ท่านก็จะได้ทราบคะแนนเบื้องต้นเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันว่าแพลตฟอร์มนี้จะใช้งานอย่างไร เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นัสด้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ไอ โฟร์ แพลตฟอร์ม นะครับ เลือกที่นะครับ ไอ โฟร์ Checkup นะครับ ก็ท่านก็จะเข้าสู่การประเมินหรือง่ายกว่านั้นนะครับ ท่านสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้นะครับ ท่านก็จะเข้าสู่การประเมินแบบออนไลน์เหมือนกันนะครับ ซึ่งการประเมินแบบออนไลน์เรามีทั้งหมด สิบเจ็ด มิติใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเรามี สิบเจ็ด ข้อให้ท่านกรอกข้อมูลของสายการผลิตของระบบสาธารณูปโภคในโรงงานของท่าน ของระบบ อี อาร์ พี ในโรงงานของท่านนะครับ ท่านก็จะได้รับนะครับตารางนี้นะครับ ตารางนี้จะบอกท่านว่าตอนณปัจจุบันในแต่ละมิติของท่านเนี่ยอยู่ที่ระดับคะแนนเท่าไหร่ แล้วเราใจดีนะครับ มีบอกข้อมูลให้ด้วยว่าผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรมของท่านนะครับ ท่านอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่ายานยนต์นะครับ ผู้นำนะครับอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะเปรียบเทียบได้นะครับ เปรียบเทียบระหว่างในกลุ่มอุตสาหกรรมของท่านได้ และเราคิดคะแนนให้ท่านด้วย โดยที่เรานำเอามิติทั้ง สิบสอง มิตินะครับที่ จะยื่น บี โอ ไอ นะครับมา คิดค่าเฉลี่ยให้ท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยจากตัวอย่างนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าที่ท่านกรอกคะแนนเข้าไปนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยท่านอยู่ที่ระดับคะแนน สองจุดหก อันนี้คือคะแนนที่ท่านอาจจะประเมินตัวเองก่อนนะครับ หรือ ท่านทำสองครั้งนะครับ ท่านประเมินตัวเองก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยท่านอยู่ที่ระดับคะแนนเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยท่านทำแผนการลงทุนว่าท่านจะลงทุนมิติไหนบ้าง หรือว่าทำเรื่องอะไรบ้าง แล้วท่านประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พอหลังจากลงทุนครั้งนี้แล้วเนี่ยท่านอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่ อันเนี้ยท่านจะเห็นว่าท่านมี improvement นะครับไปเท่าไหร่บ้างนะครับ ด้วยผลคะแนนที่โชว์ออกมาในหน้านี้นะครับ ทีนี้วิธีการพิจารณาของคณะกรรมการก็คือว่าเมื่อท่านส่งแผนการลงทุนมาพร้อมกันกับ แนบนะครับหรือว่าทำแบบประเมินแบบออนไลน์ที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วท่านบอกว่าท่านจะลงทุนสี่โปรเจกต์นะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับดังตัวอย่างนี้ทางคณะกรรมการหรือว่าคณะทำงานเรานะครับจะแมป นะครับโปรเจกต์ต่างๆว่าหลังจากที่ท่านดำเนินโครงการที่หนึ่ง สอง สามและสี่เนี่ย มันไปยกระดับมิติไหนบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าถ้าท่านทำเรื่องของ Smart Facility Management แน่นอนครับว่าระบบ Facility ของท่านจะถูกยกระดับขึ้นนะครับมันก็จะไปโดนมิติที่เป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับ Facility นะครับ Automation Network แล้วก็ Smart Facility ท่านทำโครงการที่สองนะครับเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องจักรให้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับท่านก็จะ ยกระดับในส่วนของ Production Automation Network แล้วก็ Smart Production ท่านทำเรื่องของ เอ็ม อี เอส นะครับหรือว่าระบบ Production Control นะครับสามารถที่จะ ส่งนะครับ คำสั่งนะครับไปสั่งการที่ระบบผลิตได้นะครับดังนั้นเนี่ยท่านก็จะไปยกระดับเรื่องของ internal integration นะครับแล้วก็ถ้าท่านท่านทำ อี อาร์ พี นะครับท่านก็จะไปยกระดับในส่วนของ enterprise นะครับใน automation network แล้วก็ smart นะครับอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ทางคณะทำงานเนี่ยเราดูว่าเงินลงทุนของท่านเนี่ยไปยกระดับมิติใดบ้างนะครับแล้วก็ทำการประเมินออกมาเป็นคะแนนว่าเมื่อท่านลงทุนตามนี้นะครับระดับของท่านเนี่ยจะถึง สามจุดหก หรือไม่นะครับ สามจุดหก นี้นะครับเป็นคะแนนที่เราตั้งเป็นเกณฑ์นะครับก็คือในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเช็คกันได้ง่ายๆผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าวนะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นหน้าสรุปนะครับว่า ทางคณะกรรมการหรือว่าคณะทำงานของสวทชเนี่ยจะทำสรุปให้กับทาง บี โอ ไอ ว่าในปัจจุบันนะครับท่านมีระดับความพร้อมเป็นอย่างไรแล้วเมื่อท่านลงทุนแล้วเนี่ยกากบาทสีแดงก็คือระดับที่ท่านจะยกระดับสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ สามจุดเจ็ดห้า ก็แปลว่าท่านได้มากกว่า สามจุดหก ก็คือได้รับ การสนับสนุนมาตรการ สี่จุดศูนย์ นะครับ ต่อมานะครับท่านอาจจะพบปัญหาอุปสรรคนะครับว่า เริ่มใช้แพลตฟอร์มแล้วอาจจะติดขัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่เข้าใจนะครับว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรกรอกข้อมูลแบบนี้แล้วถูกหรือไม่นะครับสามารถที่จะขอรับคำปรึกษานะครับกับสวทชได้นะครับในการกรอกข้อมูลในระบบนะครับระบบนี้เราเรียกว่า Thailand ไอ โฟร์ Check Up นะครับเพื่อที่จะทราบคะแนนเบื้องต้นโดยที่ท่านสามารถจะสแกนนะครับ คิว อาร์ Code นี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะครับใน หัวข้อที่บอกว่าขอรับคำปรึกษานะครับทาง เจ้าหน้าที่ของสวทชก็จะทำนัดกับท่านนะครับในการช่วยท่านกรอกข้อมูลนะครับ ถ้าหากว่าผู้ประกอบการรายใดนะครับยังไม่มีแผนการลงทุนนะครับแบบว่าวันนี้ ที่จะ ขอ บี โอ ไอ มากๆเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีแผนการลงทุนที่จะยื่น บี โอ ไอ ได้นะครับ ทางสวทชมีโปรแกรมนะครับที่จะช่วยท่านในการทำแผนการลงทุนนี้นะครับโดยที่จะตอบโจทย์นะครับว่าท่านสามารถที่จะ เอาแผนนี้ไปแก้ปัญหา คอขวดในการผลิตได้นะครับลงทุนอย่างมีกลยุทธ์นะครับมีที่ปรึกษาตลอดระยะเวลาโครงการนะครับสามารถที่จะช่วยยกระดับหน่วยงานของท่านให้สามารถแข่งขันได้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นข้อดีเลยคือได้รับสิทธิประโยชน์นะครับในการส่งเสริมการลงทุนนะครับโดยที่ตอนนี้นะครับเรามีเปิดรับสมัครนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่ฟังแล้วอยากจะเข้าร่วมโปรแกรมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมนี้เรามีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเราใช้ผู้เชี่ยวชาญลงเข้าคลุกนะครับหน้างานกับท่านในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าหากท่านฟังแล้วท่านสนใจมากๆนะครับปีนี้เรามีทุนนะครับเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับมาร่วมนะครับเข้าโครงการเพื่อที่จะจัดทำแผนการลงทุนนะครับกับทางสวทชครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็ ครบนะครับทุกข้อมูลที่อยากจะนำเสนอนะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับติดต่อกับเราได้นะครับผ่าน ไลน์ โอ เอ นะครับที่อยู่ที่หน้าจอในตอนนี้นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีครับ